เห็นใน YouTube นะครับ ว่าน้ำส้มขัดคราบน้ำเกาะที่กระจกออก วันนี้เรามาลองทำดูนะครับ นี่ขนาดผมใช้น้ำยาสลายคราบ ที่มันใช้ล้างเครื่องยนต์คราบน้ำมันอะไรนะครับ ผมก็ใช้ไปแล้วนะฮะ ไม่ออกนะครับ นี่เรามาดูรอดูน้ำส้มนะฮะ น้ำส้มสายชูเขาบอกขัดคราบน้ำที่กระจกออก YouTube เขาบอกว่าขัดออก แล้วมาดู ขัดยังไงมันถึงจะออก ผมขัดไม่เห็นมันออก หลังจากที่นั่งขัดมาประมาณ 10 นาทีนะครับ แล้วเราก็มาดูกันนะครับว่าผมจะล้างออกนะฮะ ปรากฏว่านะครับ ไม่ออกนะครับผม ตาม YouTube นะครับ น้ำส้มสายชูขัดกระจกนะครับ ปรากฏว่ามันไม่ออกนะครับผม นี่ก็ยังเห็นคราบขาวๆนี่ก็ยังเต็มอยู่นะครับ เนี่ยคราบน้ำเนี่ย มองไงจะเห็น เนี่ยครับคราบน้ำเนี่ย ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ มันไม่ออกนะครับ แห้งมามันก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ สรุปไม่ออกนะครับผม น้ำส้มสายชู น้ำส้มสายชูที่เรากินนะครับ YouTube บอกขัดกระจกออกไม่ออกนะครับผม ฝากไว้ด้วยครับ